มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว
นางสุนิสาบัวผัน เกิดเมื่อวันที่
ดวงได้เปล่งประกาย
29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2508 สมรสกับนายณัฐพรบัวผัน
เป็น ดาวด้วยมือของใคร
มีบุตรด้วยกัน2 คน
คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้
คือ 1. นางสาววรวรรณบัวผัน
โดย ไม่หวังสิ่งใด
2. นายปนพรบัวผัน
ตอบแท
ประวัติการศึกษา
น เพียงดาวพบความผ่านวิธี
ระดับประถมศึกษา
โรงเรียนบ้านแมตวิทยาคารจังหวัดร้อยเอ็ด
ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง
ระดับมัธยมศึกษา
ก็มี
โรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด
แรง ให้ฝันปั้นบินก้าว
จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยากรุงเทพมหานคร
ผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส
ประวัติการรับราชการ 30 มิถุนายน
ทุ่มเทกายและใจ
พุทธศักราช
ด้วยแรงแห่งรัก
2536 บรรจุราชการครู โรงเรียนวัดบ้านหินตั้ง
ดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์
สปอ.โนนแดง สปจ. นครราชสีมา 16 ตุลาคม
เอ่ยความรัก
พุทธศักราช 2536 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านหนองไผ่น้อย
ที่ครูเป็นผู้
สปอ.หนองสองห้อง
ความรักมากล่าว
สปจ. ขอนแก่น 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียน
ดาวเป็นมาลัยมา ใจ
บ้านหนองว่าสามัคคี สปอ.พล สปจ.ขอนแก่น
ที่ทำ
23 พฤศจิกายน
น่าอยู่
พุทธศักราช 2566 ตัดโอนตำแหน่ง
สองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้
โรงเรียนบ้านวังขอนพาดหนองแวง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หัวหน้างานฝ่ายบุคคล รวมอายุราชการ 32 ปี
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาว
นางดาราวรรณประมะคัง เกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2510 สมรสกับนายสมานประมะคัง
ฉันรู้สึก
มีบุตรด้วยกัน 2 คน
โชคดีที่ได้เกิด
1. นายประสิทธิ์ประมะคัง 2. นางสาวธิติมาประมะคังประวัติการศึกษา
สวมเครื่องแบบ ยาข้าราชกา
ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหันใหญ่
ร และได้ทำภา
จังหวัดขอนแก่น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
หน้าที่สำคัญ
โรงเรียนพล จังหวัดขอนแก่น
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ระดับปวช วิทยาลัยเกษตรขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
แห่งไทย
ระดับปวส
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
วิทยาลัยเกษตรขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูเลย จังหวัดเลยประวัติการรับราชการ
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่
20 ตุลาคมพุทธศักราช
มอบเอาไว้
2536 บรรจุราชการครู
ด้วยหลักการและ
ที่โรงเรียนบ้านช่องเม็ก ตำบลมุ่งค้า
หลักธรรมคำใจ
อำเภอเลิงนกทา
ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
จังหวัดยโสธร พุทธศักราช 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียน
จะเดินตามรอยเท้า
บ้านทางขวาง ตำบลทางขวาง
พ่อด้วย
อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น
ใจ
พุทธศักราช 2545 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
ที่โรงเรียนบ้านวังขอนพาดหนองแวง จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
ครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รับผิดชอบงานฝ่ายบุคคล รวมอายุราชการ
เพื่อชาติ
32 ปี
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง จะเดินตามรอยเท้า
ยึด มั่นหัวใจ ในหลัก
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม
นายพัฒนาเข็มพิลา เกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม
ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
พุทธศักราช 2508 สถานะ โสด ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านโจดหนองแกหนองสิม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนพล ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนอินทรบำรุง ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกเกษตรกรรม วิทยาลัยครูสกลนคร ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช 2534 ตำแหน่งครูสอนวิชาชีพ โรงเรียนบ้านโจดหนองแกหนองสิม
เทียนที่เรืองแสง
พุทธศักราช 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านโนนธาตุ อำเภอหนองสองห้อง
คือแสงทองส่อง
พุทธศักราช
ทาง
2540 ตำแหน่งครูผู้สอน
เปล่งประกายยอมละลายให้สว่า
การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช
ง
2541 ตำแหน่งอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านวังขอนพาดหนองแวง พุทธศักราช 2547 ตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนบ้านวังขอนพาดหนองแวง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานราชการ ตำแหน่งครูผู้สอน อายุการทำงาน 33 ปี อายุราชการ 27 ปี
แสง คือน้ำแรงของครูที่เกิดมา โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม
ครูที่เป็นครูที่ดีนั้นจะต้องมีความเสียสละต่อโรงเรียนต่อส่วนรวมทำหน้าที่ของตัวเอง ให้ดีที่สุดรักนักเรียนเหมือนลูกเหมือนหลานของตัวเอง
ตั้งใจสอน สอนเต็มคาบเต็มเวลา แล้วก็สอนเต็มที่ แล้วก็ ไม่กลัวว่านักเรียนจะรักหรือจะชัง ยังไงก็ได้ขอให้ฉันได้สอน คือถ้าเราทำงานอะไร สักอย่างที่มันเต็มที่ มันจะทำให้เรามีความสุข มีความมั่นใจด้วย
คือครูที่มีความ ตั้งใจสอนแล้วก็อยากให้ลูกศิษย์ได้ดี มีอนาคต
ความประทับใจก็คือเด็กที่สอนไปแล้วตั้งหลายปีแล้วเนี่ย เขายังเรียกเราว่าครู เขายังไหว้เราได้แปลว่าเราที่เราดุที่เราด่าที่เราสอนกันในชั่วโมงเนี่ย เขาโตขึ้นแล้วเขาจะรู้เรื่อง นะคะเขาจะรู้ว่าเราหวังดีกับเขา
คำว่าเกษียณแล้วก็คงไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ อยู่บ้านอยากเที่ยวก็เที่ยว อยากพักก็พัก อยากนอนก็นอน อยากทำอะไรก็ตามสบายในชีวิตของตัวเอง
เป้าหมายหลังเกษียณ คือไม่มีหนี้ มีเงินเดือนใช้ได้ตลอดชีวิต แล้วก็มีความ สุขกับครอบครัว อยากจะปฏิบัติธรรมเยอะๆ นั่นคือความตั้งใจ
จะใช้ชีวิตเรียบง่ายตามอัตภาพ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะ เป็นจิตอาสาทำงานเกี่ยวกับ การสอนฟุตบอลให้กับลูกๆหลานๆครับ
ถึงพวกเราเกษียณไปแล้วก็ขอให้น้องๆตั้งใจทำงาน จากไปก็คงจะไม่มีเพื่อนก็คงจะ คิดถึงโรงเรียน วันไหนคิดถึงโรงเรียนก็จะมานะคะ อยากให้มาทานข้าวด้วยก็ชวนละกันนะคะ
ชอบมากประทับใจมากที่คุณครูทุกคนไม่เคยเกี่ยงกันเลยว่าจะทำงานคนนั้นคนนี้ก็คือช่วยกันทุกคน ต่อแต่นี้ก็ขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองในการเป็นครูตั้งใจสอนเสียสละ ให้ความรู้ให้ความรักกับนักเรียน
ฝากถึงนักเรียน ทุกคนนะครับ ว่า คุณครู คิดถึง แล้วก็ ฝากคิดถึงถึงท่าน ผู้อำนวยการ และคุณครูทุกท่านนะครับถ้ามีเวลาก็จะกลับมาเยี่ยม
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
จะจุดเทียน ส่องสว่างที่กลางป่า ไม่เลือกว่าหน้าตาภาษาไหน แม้ลำบาก ยากเย็นสักเพียงใด แต่ในใจ ของครู จะสู้ทน
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์